ชื่อ
ชื่อเด็กชายพีรวิทย์แดงกัลลัน
เกิด เกิด
เกิดวันที่ 20 มิถุนายน 2556
แม่
นางสาววรยา แดงกันลัน พ่อรอดชื่อ นายประสุโชค เกลี้ยงหอม
เอาใหม่ อีกครั้งหนึ่งท่องไม่ได้นะ พี่เขาไม่ทำให้นะ ชื่อ
ชื่อเด็กชายพีรวิทย์แดงกันลัน
เกิด
เกิดวันที่ 20 มิถุนายน 2556 2556
แม่ชื่อ
นางสาววรยา แดงกันลัน
พ่อ
นายประสุโชค เกลี้ยงหอม เด็กชายพีรวิทย์แดงกาลัน
ได้ยัง
เกิดวันที่ 20 มิถุนายน 2556
แม่
แม่ชื่อ นางสาววรยา แดงกันลัน พ่อชื่อ นายประสุโชค นายประสุโชค เกลี้ยงหอม
เกือบไม่รอด
เกลียง